กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้องครับ แนวทางลาวพัฒนาเฮาก็ได้ออกไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ได้ฮู้ได้รับทราบผลกันไปแล้วพี่น้อง พ่อใจดีก็ ผิดหวังเป็นอย่างยิ่งพี่น้องทั้งไทยทั้งลาวพัฒนาเฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังเป็นอย่างยิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สองงวดติดแล้วพี่น้อง เนาะทางช่องพลาดนะพี่น้องนะครับแนวทางมีเขามีหลุดได้พี่น้องเนาะ ก็บ่ว่ากันพี่น้องกะ พี่น้องก็อย่าถิ่มอย่าป๋าพ่อใจดีเด้อพี่น้องเด้อ ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีไปนำกันพี่น้องสักวันหนึ่งเฮาก็ต้องสมหวังพี่น้องอย่าเสียใจอย่าน้อยใจพี่น้อง นะครับให้สู้ไปนำกันให้สู้ไปกับพ่อใจดีพี่น้องนะครับ พ่อใจดีมีพี่มีน้อง พ่อใจดี จังอยู่ได้พี่น้องนะครับ พ่อใจดีกับสิพยายามที่สุดพี่น้องแนวทางอยู่หม่องใดดี แนวทางอยู่หม่องใดแม่น พ่อใจดีก็สิไปเอามาให้พี่ให้น้องให้พี่ให้น้องมีความสุขให้ได้ เนาะพี่น้องนะครับ พี่น้องก็อย่าถิ่มอย่าป๋าพ่อใจดีเด้อ นะครับถึงมันสิพลาดเนาะ คนเฮาเนาะ ทำดีมาตลอด คนเฮามันต้องมีพลาดพี่น้อง บ่ว่าหยังก็สร้างพี่น้อง ย่อมมีพลาด นักปราชญ์ยังย่อมมีผิดอยู่พี่น้องนะครับ พี่น้องอย่าเสียใจ เฮาลุกขึ้นมาสู้ใหม่ ลุกขึ้นมาตั้งหลัก ลุกขึ้นมาสู้ อย่าท้ออย่าถอยพี่น้อง สู้เฮาสิเป็นผู้ชนะพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาพี่น้องนะครับ ขึ้นต้นด้วยพ่อใจดีเลยพี่น้อง ลาวพัฒนากับพ่อใจดีพี่น้องมา วันที่4กย67นะครับ วันที่4กย67ลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้องขอแก้ตัวพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา พ่อใจดีพี่น้องนะครับ เมื่อคืนพ่อใจดีฟันศูนย์เม็ดเดียวพี่น้องนะครับแต่ แนวทางเขาผัดออก0506พี่น้อง นะครับก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะตัวฟันมันก็ยังเป็นที่เด็ดในพี่ให้น้องอยู่เนาะ สายหลุดสายวิ่งสายมักเมื่อยพี่น้องนะครับ เสียดายพี่น้องเสียดายบอกว่าเสียดายพ่อใจดีก็ อยากฟันเอาตรงๆเลขหน่อยโตมันค่อย อันนั้นพี่น้องนะครับเนาะ มันก็เลยอยากให้พี่ให้น้อง เอาหนักๆแน่นๆพี่น้องแต่ก็บ่เป็นหยังก็บ่เสียใจพี่น้องนะครับมันก็ยังมาเป็นที่เด็ดให้เฮาอยู่ พี่น้องมื้อนี้ลาวพัฒนาพ่อใจดีสิวิ่งบนล่างให้พี่ให้น้องคือเขาพี่น้อง วิ่งบนล่างให้พี่ให้น้องคือเก่าให้พี่น้องไปพิจารณาเอา พี่น้องมักกะจัดขัดกะพานพี่น้องนะครับ เนาะ ให้แนวทางโตเดียวเม็ดเดียวพี่น้องนะครับเนาะ หลุดเข่าบ่ว่ากันเข่าหลุดบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะแนวทางมีแค่นี้พี่น้อง พี่น้องมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันแนวทางมีเข่ามีหลุดพี่น้องนะครับพ่อใจดีสิฟันให้พี่น้องถ้ามักกะจัดเด้อ นะครับตัวเดียวอันเดียวพี่น้อง นะครับตัวเดียวอันเดียวคือ9พี่น้องนะครับฟันให้ไปที่9เด้อพี่น้องเด้อ นะครับฟันให้ไปที่9พี่น้อง นะครับ นี่คือแนวทาง พ่อใจดีพี่น้องนะครับพ่อใจดีงวดเมื่อกี้ฟันศูนย์พี่น้องนะครับฟันศูนย์เม็ดเดียวพี่น้อง นะครับ มาเบิงจับคู่พี่น้องจับคู่พ่อใจดีสิจับคู่แนวใด ให้แบบใดพี่น้อง มาเบิ่งนำกันพี่น้องนะครับ3ตัวเม็ดเดียวเด้อพี่น้องให้ไปพี่น้องไปตัดเอามักกะตัดบ่มักกะผ่านพี่น้องแต่ขอ10นิ้วพ่อใจดี เนาะยกมือท่วมหัวขอ คนละ1ไลค์1แชร์ กดติดตามพ่อใจดีนำแน่ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับ กดไลค์กดแชร์พี่น้องนะครับเนาะสู่ไปนำกันอยู่ไปนำกันพี่น้องนะครับ เอาความสุขให้กันพี่น้องเอามาเบิ่ง3ตัวพ่อใจดีพี่น้องนะครับ แนวทางออกมาพ่อใจดี ฟ้าวเฮ็ดเลยพี่น้องให้พี่น้องแก้แค้นพี่น้อง เนาะ ฟ้าวเฮ็ดไว้ให้พี่ให้น้อง ทุกเทื่อพ่อใจดีสิบ่ลง ยังบ่ลงพี่น้องนะครับ ทุกเทื่อพ่อใจดีก็ยังสิบ่ลงพี่น้อง บัดนี้อารมณ์เสียใจหายเมื่อคืนนี่ เฮ็ดแล้วก็ให้ เอามานำเสนอพี่เสนอน้องแต่เช้าเลยพี่น้องนะครับตามหลักพ่อใจดีสิบ่ลงนะพี่น้องนะครับ ตามหลักพ่อใจดีสิบ่ลงนะครับ บัดนี้ ก็เลยตัดสินใจเอาลงก่อน เอาลงเลยให้พี่ให้น้องได้ไปลงทุนกันไว้แต่ เวียงตะเว้นนะครับเนาะเอาพี่น้อง แนวทางมีเขามีหลุดได้พี่น้องมักตามพ่อใจดีกะจัดพี่น้องให้พี่น้องตัดเอามักแบบได้ตัดเอาจัดเอาพี่น้องนะครับ วันที่4 กันยายน 2567ลาวพัฒนาพ่อใจดีขอแก้ตัวพี่น้องนะครับขอแก้ตัวพี่น้องนะครับ ขอแก้ตัวมันสิ สมดังใจหวังบ่พี่น้อง นะครับลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งบนล่าง9เม็ดเดียวพี่น้องนะครับ9เม็ดเดียวพี่น้อง จัดให้3ตัวเม็ดเดียวให้พี่น้องไปตัดเอาเล่นเอาก็แล้วกันนะครับเนาะ ให้พี่น้องตัดเอาเล่นเอาก็แล้วกันมักแบบใดเฮ็ดไปพี่น้องนะครับ3ตัว6ประตูก็ได้จับคู่2ตัว6ประตูก็ได้3ประตูก็แล้วแต่พี่น้องนะครับเอาพี่น้อง แคปหน้าจอพ่อใจดีแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีพี่น้องพ่อใจดีขอกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ติดตามพ่อใจดีขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ ทุกสิ่งทุกประการเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกับพ่อใจดีไหมพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ